สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า นะ ปีใหม่ฟ้าใหม่เดือนใหม่นะอ่าเรามาดูกันนะคะว่า อ่าในเดือนมกราคม หกห้า คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีพิจิก หรือวันที่ไทยและตะวันตกเนี่ย ตรงตามที่แม่หมอระบุ คุณก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมได้เลยนะคะ คลิปเป็นแรนดอมนะ คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ มาเรามาดูกันดีกว่า ลัคนาราศีพิจิก ฟ้าใหม่ปีใหม่เดือนใหม่เดือนมกราคมหกหก คุณจะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้าง อ่ามาค่ะ สองดาบ The Wheel of Fortune The Sun The Fool อ๋อ สองไม้เท้า โอเค ความรุ่งเรือง ความสดใส ความมีอิสระ ความได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ กงล้อแห่งโชคชะตาได้พัดพามาถึงคุณแล้วนะคะ ปีใหม่ฟ้าใหม่เดือนใหม่นะ ลัคนาราศีพิจิก จริงๆแล้วน่ะ คุณตัดสินใจ อยู่ตั้งนานแล้วแหละกับชีวิต เพราะว่าในที่ผ่านมาดูเหมือนว่าคุณจะมีความอึดอัด อึดอัดเกี่ยวกับถิ่นที่อยู่อาศัย อึดอัดในเรื่องของการงาน อึดอัดในเรื่องของคนมากมาย จริงๆแล้วคุณมีเกณฑ์ตัดสินใจมาตั้งนานแล้วแหละ คุณตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วนะ ในการตัดสินใจครั้งนี้ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเพิ่งจะมาปุบปับคิด จริงๆคุณคิดวางแผนไว้ตั้งนานแล้วแหละ แล้วคุณก็คิดด้วย ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความรอบคอบ ไม่ได้ ไม่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์แล้วนะคะ ในที่นี้คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่ เหมือนกับว่าจะสลัด สลัดคราบเก่าๆที่มันไม่ดีออก แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดน อาจจะไปเริ่มชีวิตรักชีวิตครอบครัวชีวิตการงานใหม่ก็ได้นะ อ่า คุณ เป็นเดือนที่คุณจะได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิด โชคลาภในที่นี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงโชคลาภการงาน โชคลาภความรัก โชคลาภอสังหาริมทรัพย์ โชคลาภเงินทองก็ได้นะ อะไรก็ตามมันจะเป็นโชคลาภใหญ่เข้ามาหาคุณแล้วทำให้เดือนนี้คุณมีชื่อเสียงอะ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม โชคลาภในที่นี้อาจจะเป็นสัตว์สองเท้าหรือสี่เท้าก็ได้นะ อืม นะฮะ ห้าเหรียญ อ่า Page of Pentacles อุ้ยบางคนจะได้บุตรนะ จะได้บุตร ได้บุตร บุตรชายนะคะ คุณจะได้บุตรชายเป็นอภิชาติบุตร อ่า ค่อนข้างจะบุตรเป็นบุตรที่เรียนเก่ง อ่า สติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ ทำงานค้าขายเก่งด้วยในวันข้างหน้านะคะ การเรียนดีเลิศนะ Queen of Swords King of Pentacles อุ้ยสุดยอดเลย เออเดือนมกราคุณมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายถิ่นฐานใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะ บางคนอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนอย่างที่บอกนะ มองไว้ตั้งนานแล้วแหละ ฉันจะไปประเทศนี้ ฉันจะไปประเทศนั้นนะ บางคนอาจจะไปฮ่องกง ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อ่า แล้วแต่นะคะว่าคุณจะไปเพื่ออะไร แต่บางคนไปนี่คือไปเพื่อไปทำงาน ไปเพื่อไปปักหลักตัวเองชีวิตใหม่ ไปแล้วนะคุณจะมีแต่ความรุ่งเรืองนะ มีแต่โชคลาภ มีแต่การเงินที่มั่นคง คุณไปแล้วมีกิจการที่มั่นคง บางคนเดือนมกรานี้ได้เริ่มต้นงานใหม่ที่ต่างถิ่นแดนไกลเป็นงานผู้บริหารระดับสูงมาเป็นงานที่มียศศักดิ์มีชื่อเสียงนะคะ มีเงินมีเงินเดือนสูงมากด้วยให้คุณด้วยนะคะ บางคนไปนี่คือไปแล้วเจอเจอคู่รัก คู่รักที่เป็นพรหมลิขิต คู่รักที่เป็นอดีตชาติของคุณ คู่รักที่โคตรจะรวยอะค่ะ รวย มียศศักดิ์ มีฐานะ มีชื่อเสียง ชนิดที่ว่าโกอินเตอร์อะค่ะ โกอินเตอร์นะความร่ำรวยของเขาระดับเจ้าสัวก็ดี เอ่อ บางคนอาจจะขายอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ หรือจะซื้อบ้านหลัก บ้านหลักหรูอะ หรูๆได้บ้านหรูๆหลังนึงก็ได้นะ บางคนอาจจะได้ยศศักดิ์สูงขึ้นนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการก็ได้ยศศักดิ์แบบโอ้สูงเลยสูงเลย โหยเงินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ร้อยล้านนี่แม่หมอยังว่าจิบจิบนะ ไม่บางคนนี่เป็นพันล้านหมื่นล้านได้เลยนะโหย เจ็ดดาบใครที่มันเคยโกงคุณ ใครที่มันเคยหลอกลวงคุณเนี่ย มันจะได้รับกรรมของมันเองนะ คุณไม่ต้องห่วงแค่อยู่เฉยๆนะคะ คุณแค่อยู่เฉยๆ แค่ The Sun ของคุณมาตัวเดียวนี่นะโหชีวิตก็แบบรุ่งเรืองได้แล้วอ่ะไหนจะ The Sun ไหนจะ The World ไหนจะ Wheel of Wheel of Fortune ไหนจะ King of Pentacles ชีวิต ได้ไปต่างแดน ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ชีวิตได้ไปรุ่งเรืองที่ต่างแดน ได้คู่ที่เป็นคนต่างแดนที่แบบ หน้าตาดีหล่อสวยเท่ เก่งมีชื่อเสียงร่ำรวยชีวิตสุขสบายอ่ะเดือนมกราเป็นเดือนที่แบบชีวิตแบบ สุขสบายสุขสบาย คือคุณตัดสินใจเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะและการตัดสินใจของคุณก็นำมาในสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะคะโอ้ยสลัดคราบสิ่งที่มันไม่ดีออกสลัดไอ้ The Moon นี่ออกสลัดความทุกข์ใจทิ้งไปกับกลางแม่น้ำกลางมหาสมุทรนะคะ The Emperor บางคน อาจจะ ได้คู่หรือไปทำงานเกี่ยวข้องกับพวกนักการเมืองหรือคนในราชวงศ์ราชวงศ์นี้มันก็จะไม่จำเป็นต้องเป็นของไทยนะของต่างชาติก็ได้นะคะ คือคุณจะขยับฐานะอะค่ะ ขยับฐานะบางคนขยับฐานะจากสามัญชนขึ้นสู่ชนชั้นสูง ชนชั้นสูงได้เลยนะ ขึ้นสู่ พวกราชวงศ์พ่อหม่อมราชวงศ์หม่อมเจ้าเจ้าฟ้าเจ้าหญิงเจ้าชายอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะไปถึงไปเจอเจอกับพวกเอกอัครราชทูตหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ยศศักดิ์สูงสูงอะค่ะ คุณจะได้คู่ เป็นคนลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณพูดง่ายๆบางคนอาจจะไปอยู่เป็นลักษณะเหมือนมาดาม เอ่อเหมือนคุณนายอ่ะเหมือนราชินีเนี่ยคือคุณจะได้เจอเจอ The Emperor นะคะ The Emperor คนคนนี้ เป็นทั้ง The King of Pentacles เป็นทั้ง The Emperor เป็นทั้ง The Sun นะคะคุณ คือแบบ ถ้าเปรียบเทียบนะแม่หมอก็จะเปรียบเทียบถึงระดับสูงสุดได้เลยอาจจะเป็นระดับเจ้าได้เลยนะคะอาจจะเป็นระดับกษัตริย์ระดับราชินีหรือไม่ก็แบบ เชื้อพระวงศ์หม่อมทูลกระหม่อมอะไรแบบนี้ทั้งหลายเนี่ยพวกราชวงศ์ราชวงศ์ทั้งหลายได้เลยนะพวกที่มียศศักดิ์สูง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 นะคะพวกนายพลนายอะไรก็แล้วแต่นะคะองคมนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่ตำแหน่งสูงสูงใหญ่ๆอ่ะ เออคุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้และคู่ของคุณก็คือลักษณะคนแบบนี้ดังนั้นมันเป็นเดือนที่คุณจะ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีความเจริญรุ่งเรืองนะคู่ คู่บารมีคู่เคียงบัลลังก์คู่ร่ำรวยของคุณนะคะชีวิตแบบโอ้ยโคตรจะสุขสบายเลยนะคะชีวิตคือพร้อมสุขบริบูรณ์ในทุกด้านในทุกๆด้านจริงๆนะ อืม อ่าสิบไม้เท้าโอเคก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่แบกรับรับผิดชอบของครอบครัวเป็นคนที่ตะลุยตะลุยตะลุยมาเห็นไหมคุณไม่ได้เกิดมาเป็นคนที่มีโชคดีเลยคุณเกิดมาบนความแบบเหน็ดเหนื่อยบนความลุยลุยบนความฟันฝ่าอุปสรรคชีวิตด้วยสองมือสองเท้าบนความทุกข์ระทมต่างๆแต่คุณยืนหยัดด้วยสองแข้งสองมือของคุณมาตลอดและในเดือนมกราคมนี้สิ่งที่คุณวาดฝันสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย มันได้สุขสมดังใจหวังทุกอย่างนะคะความบริบูรณ์บุตรเนี่ยใครต้องการได้บุตรคุณจะได้บุตรชายนะบุตรชายที่แบบว่า วันข้างหน้าจะมีชื่อเสียงโด่งดังโด่งดังอ่ะ ให้เกียรติสร้างเกียรติสร้างยศศักดิ์สร้างฐานะให้แก่วงตระกูลได้เลยนะคะอืม ใครที่ทำงานราชการคุณก็เตรียมเลื่อนขั้นประดับ ประดับดาวบนบ่านะคะ ระดับสูงเลยแหละระดับสูงเลยนะคะ อ่าก็อย่างที่บอกบางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานไปแต่งงานไปครองคู่กับคนลักษณะแบบนี้หรือไปแล้วไปเจอเจอคนลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นคู่ของคุณในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะได้เจอเจอนะคะ ห้าไม้เท้ากับ King of Swords นะก่อนหน้านั้น คุณอาจจะไปเจอเจอคนที่แบบว่า ความรักที่เป็นชิงรักหักสวาท คนที่เจ้านายไม่ค่อยจะชอบคุณคนที่ลูกน้องไม่ค่อยจะชอบคุณใช่ไหมคะแต่เดือนมกรานี่คุณหายห่วงนะคะคนเหล่านี้เนี่ยมันมันหลุดพ้นจากชีวิตคนคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดอ่ะคนที่เคยทำให้คุณรวดร้าวคนที่เคยทำให้คุณทุกข์ระทมทุกข์ระทมจนนอนสมนะคะคนที่เคยอิจฉาว่าร้ายใส่ความคุณในชีวิตของคุณน่ะมันจะ กระเด็นออกจากชีวิตของคุณไปเหมือนกับลอกคราบออกไปน่ะคุณคิดถึงงูลอกคราบอะค่ะ สลัดไอ้สิ่งที่มันไม่ดีออกไปอะ อ่าฮะ True Love นะคะคุณจะได้เจอเจอคู่รักคู่ทวินเฟรม แล้วคู่คนนี้แหละค่ะที่จะมา พลิกผันชีวิตคุณครั้งใหญ่เลยครั้งใหญ่จากชีวิตที่แบบบางคนอาจจะเป็นชีวิตเร่ร่อนก็ได้นะแบบแม่หมอน่ะเร่ไปเรื่อยๆร่อนไปเรื่อยๆนะคะสิงสถิตไปตามที่ที่มันมีให้สิงอ่ะ เอ่ออยู่ที่ไหนก็อยู่ไป ตรงไหนมีแผ่นดินให้อยู่มีหลังคาให้นอนได้ก็นอนไปเสื่อผืนหมอนไปคุณก็นอนไป ชีวิตคุณคือปากกัดตีนถีบเจอแต่ผู้คนที่อิจฉาริษยาคิดมุ่งไม่ดีกับคุณทั้งนั้นเลยเออมีแต่ความทุกข์ระทมจากรอบทิศมีแต่หาเงินหาทองให้ผู้อื่น แต่ในเดือนมกราคมชีวิตพลิกผันใหม่นะคะพลิกผันใหม่นะได้คู่ทวินเฟรมคู่รักในอดีตชาติคู่ร่ำรวยคู่ สูงศักดิ์คู่มียศศักดิ์ คู่มีฐานะโคตรมั่งคั่ง <laughs> ต้องบอกว่าโคตรมั่งคั่ง ความรวยของคุณไม่ได้มาจากแบบว่าอ่าไม่ได้มาจากโชคลาภนะแต่มันมาจากคู่อะค่ะมาจากคู่มาจากงานของคุณเองที่คุณ ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้แล้วอะ The Wheel of Fortune มันคือถึงเวลาบุญของคุณแล้วที่คุณจะได้ตรงนี้แล้วนะคะ ปีใหม่ฟ้าใหม่ The Sun The Wheel of Fortune เนี่ยโผล่มาตั้งแต่แรกนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่ที่ต่างวัยกับคุณอย่างสิ้นเชิงนะต่างภาษาต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนมันก็ต้องต่างอยู่แล้วแหละถ้าคุณหนึ่งสูงศักดิ์ซะขนาดนั้นแล้วตัวคุณดูซิโอ้โหวิบากกรรมชีวิต <laughs> วิบากกรรมชีวิตของคุณดูซิมันเป็นอะไรที่แบบ คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีแต่ความทุกข์ระทมมีแต่ความเหนื่อยยากคนมีแต่มีแต่ความทุกข์กายมีแต่ความทุกข์ใจมีแต่การเร่ร่อนมีแต่อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่ในที่สุดในเดือนมกราคมเหมือนกับเปลี่ยนฐานันดรศักดิ์ตัวเองเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนอะไรดีนะ เปลี่ยนจากคนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นคนชนชั้นสูงได้เอาง่ายๆละกันอืม มีพร้อมทุกอย่างสุขบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ เออฮะ The King of Pentacle เอ่อ The King of Wands นะคู่ของคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะเป็นระดับแบบ King กับ Queen นะคะ เป็นระดับ The Stand เป็น Strength ไม่ใช่ Stand Strength เป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะอยู่ในเชื้อพระวงศ์ก็ได้นะอาจจะแกร่งอาจจะเก่งมีงานที่มั่นคงมีฐานะที่ ที่มั่งคั่งนะคะคุณแล้วก็มีชื่อเสียงไม่ว่าจะชื่อเสียงใน ในทางทางโลกโซเชียลหรือว่าชื่อเสียงในกิจการที่เขาทำก็แล้วแต่นะคือมั่งคั่งร่ำรวยมากคุณได้เจอคนนี้คุณผู้หญิงคุณก็ได้เจอเจอลักษณะผู้ชายที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ได้เจอแบบปุบปับ แบบไม่คาดคิด ชีวิตคุณมักจะเจอเจอเรื่องปุบปับ อยู่แล้วหรือเปล่า เหมือนกับน่าจะเป็นเรื่องปกติของคุณนะเจอเจออะไรแบบเวลาเจอความทุกข์กับคุณก็เจอแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดอยู่แล้วนี่ เวลาเจออะไรที่แทงข้างหลังคุณเจอภัยพิบัติก็ดีเจอความล้มเหลวเจอ ความ เขาเรียกว่าไงชีวิตเจอเจอเรื่องราวที่พลิกล็อกอะบ่อยๆดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้เจอเจอโชคลาภครั้งใหญ่ ความมียศศักดิ์ความรุ่งเรืองที่คุณจะได้มามันก็ได้มาแบบพลิกล็อกเหมือนกัน เหมือนพลิกชีวิตคุณเลยนะคะเหมือนพลิกชีวิตคุณเลยอะและใบสุดท้ายนะคะสิบถ้วยความสุขสมหวังในครอบครัวความสุขสมหวังในชีวิตจากเดิมทีที่ปากกัดตีนถีบตะลุยคนเดียวมาตลอดไม่ต้องตะลุยคนเดียวนะคะเดือนมกรานี้มีครอบครัวสุขสมหวัง คู่คู่ดีไม่พอนะครอบครัวก็อยู่อย่างมีความสุขด้วยนะคะพูดง่ายๆอยู่บนกองเงินกองทองกองยศศักดิ์กองฐานันดรศักดิ์นะคะคือ สุขใดไหนเลยจะเทียมเท่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วแล้วก็จะได้เกิดแบบปุบปับเกิดแบบกระทันหันด้วยนะโอเคเลยอันนี้เป็นไพ่แรนดอมนะถ้าดวงชะตาใครจรมาเป็นแบบนี้คอมเมนต์มาบอกแม่หมอนะจะได้แสดงความยินดีกับคุณล่วงหน้าเลยนะ อ่ะก็ขอให้สุขสมหวังตามหน้าไพ่นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ